ไงครับ ไงครับ ทำอะไรครับพี่ม้วน ทำอะไรอ่ะ อะ หิวข้าวยัง อ่ะหิวข้าวก็มา หิวเปล่า หิวข้าวไหมครับ เออหนูหิวข้าวไหมล่ะครับ เออกินข้าวไหม เอามามามาไม่ต้องงอนไม่ต้องงอนมาจิมาริมนี้มานั่งกลางถนนไม่ได้มาเร็ว มาเร็วมา มาตรงนี้มา เออ มานี่มา มาตรงนี้มาลูก เออมาจี พี่ม้วนครับ วันนี้เอารถอะไรลูก อันนี้เอาไหม พี่ม้วนครับ ม้วนอันนี้เอาไหม เอาไหม เอาเดินมาเดินมาเอาอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เอาอันนี้ใช่ไหมลูก เดี๋ยวพ่อแกะให้เดี๋ยวพ่อแกะให้อ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วทำไมไปนั่งไกลจัง เอาลูก อ่ะ มากินดิครับ ไงอ่ะ พี่ม้วน ม้วนลูก เอาไหมเนี่ยอันเนี้ยอ่ะ เร็วๆร้อนแดด มาเร็ว มาจิลูก ไม่อยากให้ถ่ายอ่ะไม่ถ่ายก็ได้ อ่ะ ถอยมา พี่ม้วนครับ ไม่อ่ะ อ่ะ อ่ะโอ้โห ต้องให้พ่อยกมาให้ถึงที่เลยนี่นะ เรา ไม่ยอมเดินมาหาแม่คุณชายเป็นคุณชายจริงๆ คุณชายมะม้วน เป็นคุณชายไหมครับ กินได้แล้ว ลีลาอยู่ <laughs> ถ่ายวิดีโอก็ไม่ค่อยได้คนนี้อ้าวจะไปไหนล่ะครับ ไม่กินแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาไปให้ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย